La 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 la. I still do the same every day กูจะ get money I don't care พวกที่ปากดีแต่กูไม่อยากจะคุยว่าได้ talking shit ไม่ท้อแท้บ้างไปบางครั้งที่เพลงกูนั้นไม่มีใครฟังแต่กูไม่เคยคิดจะเลิกทำเพราะการทำเพลงมันคือสิ่งที่กูฝัน yeah Family ก็ต้องมาก่อนแค่ดีดอกก็ต้องไปต่อกูอดหลับอดนับประกันข้าไม่เป็นทองในชีวิตตอนนี้กูนั้นไม่เหมือนก่อน ตอนอยู่สกลนคร yeah ไม่เห็นมีใครมามอง พวกมึงเหมือนเฟกพวกมึงเหมือนปลอม อยู่ช่วยตะปากอัพไปเลยไอ้น้องการเงินกูมันค่อนข้างโอละเวงวันวันกูหมกมุ่นอยู่กับเพลงกูไม่เป็นใครกูจะเป็นตัวเองบอกไม่ที่ว่ากูจะละเลงกูจะละเลงกูจะละเลงมาออกมาเป็นเพลงกูจะไม่สนใครมองกูเชงตอนที่กูล้มมันไม่มีใครมาเห็นเอาแต่แฮปเป็นแกงในหัวกูยังมีแผนพวกมึงไม่มีวัน understand ในสิ่งที่กูทำตั้งแต่แรก yeah
มอนเอก about life
I still do the same every day กูจะ get money I don't care พวกที่ปากดีแต่กูไม่อยากจะคุยว่าได้ talking shit ไม่ท้อแท้บ้างไปบางครั้งที่เพลงกูนั้นไม่มีใครฟังแต่กูไม่เคยคิดจะเลิกทำเพราะการทำเพลงมันคือสิ่งที่กูฝัน yeah Family ก็ต้องมาก่อนแค่ดีดอกก็ต้องไปต่อกูอดหลับอดนับประกันข้าไม่เป็นทองในชีวิตตอนนี้กูนั้นไม่เหมือนก่อน ตอนอยู่สกลนคร yeah ไม่เห็นมีใครมามอง พวกมึงมันเฟกพวกมึงมันปลอมกูจะเปลี่ยนจากก้อนให้เป็นเงินเป็นทอง yeah
หมดเอกกูยังทำไม่พอ
yeah yeah.
ตอนนี้กูต้องพักก่อน ชีวิตอย่าเพึ่งไปต่อ กูพร้อมเมื่อไรไปต่อ เมื่อกูพร้อมแล้วเดินลุกได้ พวกมึงก็รอดูไว้ พี่น้องกูต้องอยู่ได้ Family กูต้องไม่ตาย และกูจะทำให้พวกมึงเอง และกูจะทำให้พวกมึงดูเองตอนที่กูอยู่กับแฟนเพลงพวกกูพากันลาเล
ให้มึงจำบอกไว้แต่กูล้มกูอยู่กับใครฟักพวกมึงดูได้แต่พี่กูยอมแล้วดูดเนื้อใช่
ง มึงก็ยังไม่จำตอนที่มึงย้ำตอนที่มึงไม่เห็น ชีวิตเรามันคนละชั้นกูไม่มองหรอกกูมองไม่เห็นคนอย่างมึงไม่มีทางชนะกูได้เพราะกูมีหมายเฟนเอาง่ายๆเพลงกูอยู่ได้และไม่มีวันตายมึงลองมาเช็คถ้ามึงมาเป็นกูแล้วมึงจะทำหรือยอมพ่ายแพ้
กูมองไม่เห็น หรือยอมพ่ายแพ้
เอาชีวิตของกูไม่ง่ายตั้งแต่16รู้ตัวโดนคำสาปตอนนั้นกูแทบตายรู้สึกไม่มีความหมายเริ่มคิดสั้นรู้อีกทีคนรอบข้างมันเป็นคนทำใจกูแตกสลา
เออใช่ ใจกูแตกสลาย
ยมันเป็นคนทำใจกูแตกสลายแต่กูนั้นยังไม่ตายแต่กูนั้นยังไม่ตาย แต่กูนั้นยังไม่ตาย